เทวดาห้าตนเคารพพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ย โยมรู้ที่มาไหม นะโมสาตาคีรียักโข ตัสสะ อสุลินทโทเนี่ยตัสสะจะอสุลินทโท ภควา จาตุมหาราชิกา อรหโตสักโกจะ สัมมาสัมพุทโธ มหาพรหมาปิ ปัญจเทวาปฏิทิตา เทวดาห้าตนปัญจเทวาปฏิทิตา เทวดาห้าตนตั้งคำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ย การกล่าวท่อนนี้ที่โยมกล่าวเนี่ยมาจากเทวดาห้าตนเป็นคนกล่าวไม่ใช่ว่าพระพุทธองค์ตัด เทวดายกย่องกล่าวเคารพบูชาพระพุทธเจ้า เทวดาตนแรกนะโมสาตาคีรียักโข ยักษ์ชื่อว่าสาตาเคียนก็ได้สาตาคีรียักษ์ กล่าวคำว่านะโมยังไม่ได้ทันกล่าวคำสอง ตัสสะจะเนี่ย อสุรินทราหูพูดไปเลย หนึ่งนะโมสาตาคีรียักษ์ชื่อว่าสาตา ยักษ์ชื่อว่าสาตาคีรียักษ์เนี่ยเป็นคนกล่าวคำว่านะโม นอบน้อมในความนอบน้อมเนี่ย ภัควัต ตัสสะจะเนี่ยตัสสะแปลว่านั้นจะแปลว่าด้วย ตัสสะนะโมตัสสะเนี่ย อสุรินทราหูเทวดาตนที่สองเป็นคนกล่าวคนบูชา ต่อพระพุทธเจ้า ทุกวันนี้มีคนไปบูชาต่อพระราหูใช่ไหมของดำเจ็ดอย่างเก้าอย่างอะไรก็ไม่รู้ นั่นละ แต่ อสุรินทราหูเนี่ยมาเคารพพระพุทธเจ้าด้วยคำกล่าวบาลีว่าตัสสะจะเนี่ยตัสสะแปลว่านั้นนี่แหละ นะโมตัสสะสองแล้วนะสองเทวดาแล้ว สาตาคีรียักษ์กับ อสุรินทราหู ภัควโตปันสะปะ ภัควโต จาตุมหาราชิกาเท้าจาตุมหาราชจตุแปลว่าสี่ มหาราชเท้าทั้งสี่เท้าทละตะละ เท้าวิรุฬหกเท้าวิรุฬปักเท้ากุเวนเหนือ นี่ไง